ทำไมถึงทำแบบนี้
มันจะทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับเปล่าจะมาคุยด้วย
จะมาคุยเรื่องอะไร
จะมาเลือกตั้งเหรอครับผม
ทำอะไรปากดี
เห็นพวงมาลัยไม่ใช่คือผมจะเดินไปทางนู้นน่ะคุณผู้หญิงน่ะช่วยเอาเป็ดเนี่ยหลบทางผมไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ตายแล้วนี่พวกคุณลูกเป็ดตั้งหลายตัวเนี่ยจะหลบได้ยังไงล่ะแล้วมันก็เป็นสัตว์มันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอกขนาดบอกให้มันจับมันยังไม่จับเลยเห็นไหม
อ่ะ รอ
เออ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็หลบให้เป็ดเขาเดินไปก่อนสิ
ได้ยินยัง
เฮ้ยแล้วฉันจะเดินยังไงล่ะ
ก็ค่อยๆเดินข้ามไปดิแกว่งๆค่อยๆเดินข้ามไป
แล้วฉันจะเดินได้ไหมเนี่ย
วะ โอ้แบตแต่เลยครับ
ตายแล้ว
ขอโทษขอโทษคือฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
นี่ตาคนนี้ เห็นไหมเนี่ยลูกเป็ดที่ตั้งหลายตัวเนี่ยบอกให้เดินระวังระวังไม่เหยียบลูกเป็ดใช่ไหมแหมแหมมันน่า
เจ้าของเป็ดโมโหเลยครับ โอ้โหตายครับใจครับเลย
ตายแล้ว แบบแต่เลย
คือ
ทำไงเนี่ย นี่ห้ามหนีไปไหนนะหนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัว
โอ้
รออยู่ตรงนี้นะเอาเป็ดไปเก็บก่อน
9 9 8 8 8 8 9 9 9 9 8 8 8 9 9.
แกเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยการพนันขึ้นสมอง
นี่มานี่เลยทั้งคู่เลยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ลูกเป็ดจะตายเลย
คุณครับ
มันเลี้ยงแต่เช้าแล้วยังไม่ยอมไข่นี่ไม่เหยียบลูกเป็ดจะตายอีกทำไงเนี่ยฮะจะทำไง
ผมขอโทษจริงๆนะผมไม่ได้ตั้ง มองอะไรวะ
อะไรวะน่ะ
ดีเลย ดูท่าทางไปแล้วผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนมีกระตังแน่ๆเลยอยากมาเหยียบลูกเป็ดเราตายนะเดี๋ยวต้องขอยืมตังค์สักหน่อย
แม่ ดูสิ ผู้หญิงคนนี้ทำกิริยาแปลกๆมามองหน้าเราแล้วก็มาพูดคนเดียว เอ๊ะหรือว่าจะจับฉันข่มขืนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ตายแล้วแม่ สองคนนี้ซุบซิบกัน หรือจะขโมยกางเกงเรา ไม่ได้นะ
โอ้โห
กางเกงรักเลย
กางเกงสวยซะด้วย นี่
อะไรอ่ะ
แต่คนนี้มาใกล้ๆหน่อยจ้าไม่ต้องกลัวหรอกจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆทำอะไรเธอไม่ได้หรอก
ฉันขอโทษนะ
แต่ว่า เธอน่ะมาอยากลูกเป็ดฉันตายใช่ไหมล่ะเออก็อย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะขอยืมตังค์500
ใช่ ฮะ
ขอ 500
โอ้โห
รู้จักเขามาก่อนปะเนี่ย
ยังไม่รู้จักเลย
ขอยืมตังค์
มาขอยืมตังค์คือฉันเพิ่งออกมาจากสำนักอะฉันก็ไม่มีตังค์ติดตัวมาหรอก
ไม่มีผมไม่มีตังค์
ขอโทษจริงๆ
ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยเออไม่มีก็ไม่เอาอ่ะเออเดี๋ยวแล้วแก
พอจะ
ฮะ
พอจะมีไอ้นั่นมั่งไหมล่ะ
ไอ้ไอ้นั่น
ไอ้นั่น
ไอ้นั่นนั่นมันอะไรอ่ะ
มันจะเหมือนไอ้นี่ของผมหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่หรอกอ๋อ
กางเกงไง
คือฉันไม่รู้ว่าอะไรอะไอ้นั่นอ่ะ
ก็ไอ้นั่นนะ
เฮ้ย อะไรล่ะ
ไข่อะ อะไรเนี่ย
อะไร
ทำกิริยาน่าเกลียดมากเลยเนี่ย
นี่ หยิบไปจับนี่ไม่กลัวจะขยะแขยงเลยเหรอ
ไอพี่ยังไม่ขยันเลย
เฮ้ย
ใครอะไร
ฉันไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะ มีจ้ะมี
อุ้ยจริงเหรอ
แต่ว่ามีมาน้อย
จะไม่บอกให้ทำไมลูก
เธอต้องการเท่าไหร่หรือเปล่าจ๊ะ
ฉันอยากได้สัก500น่ะ
500
500
จ้ะ
โอ้ยแม่คุณถ้า500เนี่ยไม่เดินอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
อะไรหมายความว่าไงเนี่ย
อะไร
หมายความว่าไงอ่ะ
ฉันหมายถึงไข่เป็ด500ฟอง
ถ้าไข่เป็ดก็ต้องหิ้วไข่เป็ด
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละมีหรือเปล่าเล่า
ฉันไม่มีหรอกจ้ะแล้วนี่
ไม่มีเลย
เธอ เอาไข่เอาไก่เอาเป็ดมาเลี้ยงเธอเอาเป็ดมาเลี้ยงเนี่ยเธอรู้หรือเปล่าว่าเป็ดมันเป็นเป็ดตัวผู้มันจะไข่เธอได้อย่างไร
เป็ด ก็รู้นะสิแต่ว่าลุงอะเขาสั่งเอาไว้ถ้าอย่างนี้นะไม่ได้ไข่เป็ดกลับไป500ฟองวาสนาต้องโดนลุงตีตายแน่ๆเลย
นี่
โดนแกล้งมาแน่เลย
แสดงว่าเธอโดนแกล้ง
ทำไงดีเนี่ยจะตายซะหน่อย
เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร
ไม่รู้หรอก
ฮะ ไม่รู้จักฉันใช่ไหม
ใช่
ฉันไม่ใช่คนธรรมดา ฉันเป็นถึงราชบุตรกฤษดาเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่ตรงนี้
เป็นเจ้า
เมื่อวาสนารู้ความจริงครับ
ถวายบังคมด้วยคะ
ไม่เป็นไรหรอก
ทำความเคารพ
นี่
ฉันไม่รู้ว่าเป็นเจ้าแล้วพ่อคุณคนนั้นล่ะเป็นข้าแต่งตัวแหมเป็นสถุนจริง
แน่ ตระกูล
ใส่เสื้อสีเดียวกับคนนี้เลย
เดี๋ยวชี้แจงเรื่องค่าเก้าอี้พระป่านิดหนึ่ง สำหรับยอดพระป่าครับได้ 10,690 และทางด้านค่าเก้าอี้ได้ 66,400 บาทนะครับ รวมกันแล้วที่มอบให้กับทางวัดก็ 77,090 บาท อย่าลืมครับงวดนี้ 090
เรื่องหวยพักไว้ก่อน
ทำไมเหรอ
อยากกินข้าวเกรียบเหลือเกินเนี่ยเดินแล้วพุบพับพุบพับ เจอทีไรขายแต่ข้าวเกรียบไม่เบื่อหรือไงก็ไม่รู้
เอายี่ เขาบอก20 บาทหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรอะฮะจริงปะเนี่ยโอ้โหเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอบคุณครับ
อ๋อ เฮ้ยเอาไปทำอะไร ไปกินอย่างนั้นได้ไงในบ้านมันเสียของ
ไม่เสียของหรอก
ทำไมอ่ะ
ผมต้องเอาไปละลายน้ำกินอีกเนี่ย
หม่อมฉันขอโทษจริงๆเพคะหม่อมฉันไม่รู้ว่าเป็นเจ้าพูดจาไม่ดีเลยเพคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ถือหรอกนะ
เพคะ
เธอน่ะกำลังโดนแกล้งมาเธอชื่ออะไรหรือเปล่า
หม่อมฉันชื่อวาสนาเพคะ
วาสนา
เพคะ
คือ ฉันอยากจะถามอะไรเธออย่างหนึ่งได้ไหม
ถามอะไรเพคะ
เธอมี ไอ้นั่นหรือเปล่า
ถามอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้นั่นเนี่ยไอ้นั่นแบบไข่หรือเปล่าอ่ะ
แหม ไม่เกี่ยวแล้ว
คือไอ้นั่นที่ฉันหมายถึงคือ มีคนรักหรือยังนะจ๊ะ
หม่อมฉันยังโสดอยู่เลยเพคะ
จริงอ่ะ
จริง
ยังโสดอยู่เลยเหรอ
จริง
รอ
จริง
ทำไม
โสดกระปิดกระปอยด้วย
ไอ้รถเบนซ์ลูกใครวะ
เฮ้ย
ลูกของพ่อมัน
เอาลูก
ระวังโดนพ่อมันยิงกับมึงอะ
เนี่ยมึงระวังหลังให้กูด้วย คือ ถ้าฉัน
ไม่ต้องแดกกันพอดี แค่นี้ละเอียดพอแล้ว
ฉันขอโทษจริงๆ
พูดกัน
ฉันไม่ได้ตั้งใจคือ ฉันจีบผู้หญิงไม่เป็น
จีบผู้หญิงไม่เป็น
ใช่แล้วฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงถามเขาแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงร้องไม่เป็นหรอก
สุรพลไงสุรพล
สุรพล
เพลงมองเพลงมอง
มอง
มอง
มองมอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวผมเป็นดนตรีให้
ง เป็นดนตรีให้
ได้ครับ
มอง
แต่
เอ้ยเดี๋ยว ร้องอะไร
ลำเป็ด
มันคืออะไรทำเป็ด
ลำเป็ดแต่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 
อ๋อ
ลำเป็ด
คือฉันร้องนายเป็นทำเป็ด
ครับผม
มอ
แต่
ง
แต่แต่
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอ
ปากหวาน
ง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น เพราะเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญ แทบช็อกตายเพราะใจเต้น ไม่ได้เห็นก็คงไม่มอง ไม่มอง แต่เธอ
ฮะ
จะบ้า
อะไรนะ
น่าเกลียด
พากูเพลินอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวกัน
ไอ้คนที่แล้วก็แตกแตกเลย
ไม่เอาไม่เอาแล้วเปลี่ยนเพลงใหม่เลย
เดี๋ยว เปลี่ยนเพลงได้ไหมคะดนตรีเพลงนี้ไม่ค่อยสบายหูเลยค่ะ
ขอโทษทีจ้ะ คือ เธอจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะขอ เป็นความรักของเธอสักคนหนึ่ง
ถ้าหากว่าพระองค์คิดเช่นนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นบุญของวาสนาแล้วล่ะเพคะ